สวัสดีสวีดัตนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็นำ เอาพระ หลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะครับ ทรงไก่หางพวงพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่ เนี่ยครับเนี่ยหางตะอุจะเป็นแบบนี้ครับหางตะอุเป็นแบบนี้เลยแบบงอกว่านี้ก็มีนะครับ งอกว่านี้ก็มี ส่วนด้านล่างนี้จะไม่มีรอยเนื้อเกินเห็นไหมครับพิมพ์ใหญ่จะไม่มีรอยเนื้อเกิน นะอันนี้คือพิมพ์ใหญ่ไม่มีรอยเนื้อเกินนูนๆตรงนี้เป็นเส้นๆนะครับ อันนี้เรียกว่าพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่ลักษณะผิวพรรณสีสันต้องแบบนี้นะครับ ผิวพรรณสีสันจะต้องแบบนี้เลยนะครับ เอาตามนี้เลยครับเป๊ะเลยดูเอาเองนะครับ จำให้ได้แล้วไปหา สำหรับไก่นะครับ ไปหาพิมพ์แบบนี้เลยนะครับโอเคนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับอันนี้เขาเลี่ยมพลาสติกแบบนี้ไว้นี่ทรงด้านหลังจะเป็นอย่างนี้ก็มีแบบปาดก็มีอันนี้แบบกดๆหน่อยนะแบบกดๆหน่อยก็จะเห็นเป็นหน้าตาเงี้ยครับด้านหลัง นี่เจ้าของเขาเลี่ยมมาอย่างแบบนี้ จะดูลักษณะต่างๆรายละเอียดกว่านี้มวลสารต่างๆต้องดูที่ไปชมคลิปที่311นะครับ FC สำหรับคลิปเนี้ยเอาให้ดูเพียงแค่ ผิวพรรณแล้วก็พิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่เท่านั้นนะครับให้ FC สังเกตดูหนึ่งสีสันแบบนี้ ลักษณะเนื้อผิวพรรณแบบนี้ นะ ลักษณะของพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กเป็นอย่างนี้นะครับ โอเคไหมครับแจ่มแป๋วเลยนะครับให้ FC ได้ชมจะได้มีความรู้แล้วก็ ไปหาได้ง่ายๆนะครับนี่เลยผิวพรรณตรงแบบนี้เนี่ยนะ เนี่ยแจ่มแป๊ดเลยเนี่ยโอเคเลยเนี่ยนะครับผิวพรรณแบบนี้เลย นะผิวพรรณแบบนี้เลยนี่เลย นี่เลยผิวพรรณต้องเป็นเช่นนี้เลยครับ นะสีสันก็แตกต่างกันไปแล้วแต่อยู่ใกล้ไฟไกลไฟประมาณนี้ครับ นี่เลยครับผิวพรรณต้องเป็นเช่นนี้นะครับ อยากให้ FC ของผมได้พบ พระของหลวงพ่อปานดีๆนะครับก็ศึกษาไปแล้วก็จะไปพบไปเจอนะครับแล้วก็จะได้เช่าได้ถูกต้องนะครับ สำหรับพิมพ์เนี่ยเป็นพิมพ์ที่หายากมีราคาแพงนะครับราคาเป็นล้านเลยนะครับเพราะฉะนั้นใครเจอก็ถือว่าโชคดีนะครับ อยากได้แบ่งปันได้นะครับ คลิปนี้สวัสดี